สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาต่อกันที่คลิปนี้เลยนะคะ กับการแกะกล่องและรีวิวเซต Barbie Laundry Time หรือเซตเครื่องซักผ้านั่นเองค่ะ ในเซตนี้สิ่งที่เขาจะให้มาด้วยนะคะ ได้แก่ 1. เครื่องซักผ้าค่ะ 2. เตารีด 3. กระดานรองรีดผ้า และ 4 ค่ะ สารซักฟอกสูตรน้ำค่ะ ไปดูกันเลยนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ยของจริงสวยมากๆเลย เครื่องเป็นสีชมพูบานเย็น มีฝาหน้าเงาวับเลย เครื่องซักผ้านี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะเขาแบ่งเป็น2โซนด้วย คือด้านซ้ายนี้เนี่ยเป็นเครื่องซักผ้า ส่วนด้านขวานี้เป็นเครื่องอบผ้าแห้งจ้า ฮะ อะไรนะคะ พี่ debbie รู้ได้ยังไงเหรอคะ <laughs> อันนี้เกาก็เดาเอาอะแหละ <laughs> เพราะด้านซ้ายเป็นสีฟ้าเหมือนสีของน้ำ ส่วนด้านขวาเป็นสีแดงแบบว่าแผ่ความร้อนแรงแดงฤทธิ์ในการอบผ้าให้แห้งนั่นเองค่ะ <laughs> เปิดได้นะคะ ดูสิ ด้านในมีพื้นที่ให้ใส่เสื้อผ้าของบาร์บี้เข้าไปได้จริงด้วย แล้วก็มี background เป็นรูปเสื้อผ้าด้วยค่ะ เอ๊ะแต่พื้นที่แอบเล็กไปหน่อยนะคะ <laughs> ใส่เสื้อผ้าได้ทีละแค่2ชิ้นเองอย่างมากอะนะ <laughs> ด้านซ้ายสุดนี้มีการต่อเติมให้เป็นแผ่นกระดานรองรีดผ้าด้วย เป็นสีขาว สามารถพับเก็บเมื่อใช้เสร็จแล้ว ออกแบบมาอย่างดีเลยล่ะ ช่วยประหยัดเนื้อที่ในบ้านบาร์บี้ของเราได้ดีมากค่ะ กระดานรองรีดผ้านี้มีหลุมตื้นๆไว้ตั้งบรรดาพวกขวดน้ำยาซักผ้าเอ่ยหรือเตารีดเอ่ยก็ได้ด้วยนะคะ เจ๋งเป้งเลย <laughs> ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเซ็ตเครื่องซักผ้าบาร์บี้ Laundry Time หวังว่าน้องๆจะชอบทั้ง 3 เซตที่พี่ debbie ได้รีวิวกันไปนะคะสำหรับน้องๆที่ยังดูไม่ครบ ก็ตามดูกันได้ที่คลิปก่อนหน้านี้จ้าสำหรับคลิปนี้พี่ debbie ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย